สวัสดีครับ วันนี้พี่เข้มทางบอลมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาจัดทีเด็ดให้ 3 ตัวบอลพรีเมียร์ลีกเน้นๆเลยนะผมแต่อย่าลืมใครอยากเข้ากลุ่มผมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะครับผมเมื่อวานก็ขออภัยให้ด้วยนะครับผมก็โอ้โหพาเจ็บคู่แมนยูไปนะครับผมให้สกอร์ต่ำไปนะครับ แต่ผมไม่คิดว่ากองหลังแมนยูจะเละขนาดนี้นะครับผมคือประกบตัวไม่อยู่กันเลยสักคนเดียวนะครับผมเสียจังหวะแต่ละลูกนะเป็นตัวที่ว่าปล่อยหลุดและโดน2ลูกลูก2ลูก3อย่างเงี้ยคือโดนที่ลูกแบบลูก2พอเข้าใจแต่ลูก3ลูก4เนี่ยคือหนักมากเลยนะครับเหมือนแบบว่าเหมือนเวลาโดนแล้วแบบถอดใจอะครับผมก็เลยสู้เขาไม่ได้จริงๆนะแต่ก็ต้องยอมรับจริงว่าลิเวอร์พูลเล่นดีจริงครับสำหรับเมื่อคืนนะดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมมาเดี๋ยวนี้ที่ผมไปจัดให้นะผมที่เปิดไปที่คู่แรกเลยนะครับผมเป็นคู่เอเวอร์ตันต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับเอเวอร์ตันฟอร์ม5นัดหลังสุดนะครับผมชนะ2แพ้ไป3ส่วนทางเลสเตอร์ซิตี้ฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ1และเสมอ2แพ้ไป1นะครับ head to head ที่เคยเจอกันนัดล่าสุดนะครับผมเป็นเลสเตอร์ไปเยือนนะผมก็จบด้วยเสมอ1-1นะครับนัดล่าสุดทางเอเวอร์ตันนะผมก็ต้อนรับการมาเยือนของแมนยูนะผมก็ชนะมาได้1-0แต่ฟอร์มในบ้านก่อนหน้านั้นนะผมชนะนิวคาสเซิล 1-0 นะครับผมพ่ายกับวูดแฮมตันแล้วก็ชนะ นอร์แฮมมานะผมแล้วก็ต้อนรับการมาเยือนแมนซิตี้ก็แพ้มา 1-0 นะครับ ถ้าโดยพูดโดยรวมแล้วก็คือเอเวอร์ตันก็จะสู้ทีมในระดับเดียวกันได้ดีนะครับผมแต่ถ้าทีมแบบ เก่งๆทีมที่เกมรุกดีๆแน่นๆอย่างเงี้ยก็เอเวอร์ตันก็ดูน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ ส่วนทางเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมนัดล่าสุดก็เพิ่งพ่ายกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมา2-1ก่อนหน้านั้นไปเยือนพีวีไฮเฟนนะผมชนะ 2-1 ไปเยือนแมนยูสุบเสมอนะครับผมแล้วก็ไปเยือนแลนด์นะครับผมแพ้มา 2-1 นะแต่ในลีกตอนนี้เลสเตอร์ซิตี้ก็น่าจะหมดลุ้นเรื่อง6ลำดับแรกอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าแต้มอยู่40คะแนนเงี้ยแต่ไปตาม แมนยูเงี้ยก็ห่างกันถึง14คะแนนก็น่าจะยากอยู่นะครับผมส่วนเอเวอร์ตันต้องชนะเท่านั้นนะครับผมเพื่อดีดออกจากโซนใกล้โซนตกชั้นนะครับผมถ้าชนะนี้เขาจะมีทั้งหมด31คะแนนจะตามลีดอยู่แค่2คะแนนนะครับมาดูลำดับฟอร์มในบ้านนิดนึงนะของเอเวอร์ตันนะ15นัดของเขาชนะ7เสมอ1แพ้ไป7นะผมยิงได้20เสีย19นะครับผมเก็บได้22คะแนนนั่นเองส่วนทางเลสเตอร์ซิตี้นะผม15นัดของเขานะฟอร์มไปเยือนชนะแค่3นะเสมอ4แพ้ไปถึง8นะครับผมก็ถือว่าเลสเตอร์ยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้นะผมต้องพูดถึงว่าเลสเตอร์ก็จะมีรายการที่ต้องไปเจอกับคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับผมก็ยังมีโอกาสอยู่นะเพื่อจะเอาพื้นที่ยูโรป้าให้ได้นะผมก็ต้องรอลุ้นกับเลสเตอร์เหมือนกันผมก็เลยมองว่าวันนี้เลสเตอร์นะครับผมก็อาจจะ เอาไปเทกับทางคอนเฟอเรนซ์ลีกซะส่วนใหญ่นะครับผมในเพราะในลีกเขาปลอดภัยอยู่แล้วนะครับผมก็จะไปลุ้นอันดับ top 6เนี่ยก็ยากอยู่แล้วนะครับผมมาดูความพร้อมมาผมของทางเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมก็แน่นอนผู้รักษาประตูก็เป็นแคสเปอร์นะผมแต่กองหลังก็จะขาดแบบเดิมๆนะผมไลอันเบอร์ทาร์สกับเอ็นดีดี้นะผมกองกลางก็ซูมาเล่นะผมที่ขาดไปแล้วก็กองหน้าเจมี่วาร์ดี้แต่ก็มีพัสสันดาก้านะครับผมอีเฮนาโชที่เล่นดีช่วงนี้นะครับผมแล้วก็ฮาวิบานนะครับผมที่เหลือก็ดูดีนะครับผมส่วนทางเอเวอร์ตันนะผมก็คือจะไปเน้นเจ็บที่ กองกลางก็ส่วนใหญ่นะผมและกองหลัง2ตัวอย่าง แพทเดอร์สันนะครับผมกับเยลลี่มีน่านะครับแต่ว่าก็ยังมีเกมรุกที่ดูดีอย่าง ริชาร์ลิสันนะครับผมแอนโทนีกอร์ดอนเงี้ยก็คือว่ายังพอเล่นได้ยังไปได้ดีอยู่นะครับ มาดูวันนี้นะครับผมที่ผมว่าจะมองสำหรับคู่นี้นะครับผมโอกาสที่เลสเตอร์จะไปบุกชนะผมว่าก็อาจจะมีการ rotation ตัวผมมองว่าอาจจะยังไม่ได้เด็ดอะไรขนาดนั้นอาจจะยังไม่ได้ดูแบบว่าจะไปบุกชนะนะแต่ผมมองว่าคู่นี้จบสกอร์สูงเหมือนเดิมนะครับผมเผลอๆเอเวอร์ตันเฉือนชนะด้วยนะครับผมนัดนี้จิ้มไม่ได้เลยนะครับผมสกอร์สูงหรือเอเวอร์ตันนั่นเองนะครับ แล้วไปดูคู่ที่2ที่ผมจะจัดให้นะผมก็เป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะผมต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซนะผมนิวคาสเซิลนะครับผมช่วงนี้ก็ฟอร์มเริ่มกลับมาแล้วนะผมจากที่ว่าแพ้มา3นัดติดตอนนี้ก็มาชนะ2นัดติดเลยนะผมฟอร์ม5นัดหลังสุดเขาก็ชนะ2แพ้ไป3นะส่วนพาเลซฟอร์ม5นัดหลังสุดนะผมชนะ2เสมอ1แพ้ไป2นะครับ head to head ที่เคยเจอกันนัดล่าสุดก็เป็นทาง นิวคาสเซิลนะผมไปเยือนพาเลซก็จบด้วยเสมอ 1-1 นะครับนัดล่าสุดของพาเลซก็ชนะเลสเตอร์มาได้นะผมชนะวูฟนะครับผมฟอร์มในบ้านของเขาชนะไบรตันนะครับผม 2-1 ชนะแอสตันวิลล่า 1-0 แล้วก็ชนะเอเวอร์ตัน 3-1 เท่ากับฟอร์มในบ้าน 5 นัดหลังสุดของทางนิวคาสเซิลยังไม่แพ้ใครเลยนะผมถือว่าดูดีอย่างมากนะส่วนทางคริสตัลพาเลซนัดล่าสุดก็เพิ่งพ่ายกับเชลซีในศึก FA ครับมา 2-0 นะผมไปเยือนเลสเตอร์นะผมแพ้ 2-1 ฟอร์มไปเยือนวูฟชนะ 2-0 นะไปเยือนวัตฟอร์ดชนะ 4-1 นะผมแล้วก็ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดจบเสมอ 0-0 นะเท่ากับว่าโดยรวมแล้วก็ทางพาเลซก็ไม่ได้ดูแย่ใช่ว่ากลางๆดีกว่านะผม ตอนนี้นะครับผมก็คะแนนเท่ากันสำหรับ2ทีมนี้แต่ลูกได้เสียของทางนิวคาสเซิลจะแย่กว่านะครับผมเพราะยิงได้แค่36ลูกแต่เสียไปถึง55ลูกนะแต่คะแนน37เท่ากันแต่คริสตัลพาเลซเตะน้อยกว่า1นัดนั่นเองนะครับมาดูฟอร์มในบ้านของนิวคาสเซิลนะครับผม16นัดของเขาชนะ6เสมอ6แพ้ไปแค่4นะครับผมยิง23เสีย26นะครับผม โดยรวมแล้วก็บวกอยู่24ลูกนะครับ24คะแนนขออภัยนะครับ ส่วนทางพาเลซนะครับผม15นัดของเขาชนะ3เสมอ6แพ้6แล้วผมยิง18เสีย23ลูกลบอยู่5นะเก็บได้แค่15คะแนนนะครับ มาดูความพร้อมสำหรับคู่นี้นิดนึงนะผมนิวคาสเซิลนะครับผมก็จะมีคาลัมวิลสันนะครับผมหรือกับ ไลอันเฟเซอร์นะครับผมกองกลางอย่างไอแซคเฮเดนและกองหลังคาเลนทิปเปียนะครับผมคิแลนคาร์กจามาลูอิสที่ไม่พร้อมนะครับผมแต่จะมีคิดวูดนะผมจาคอบเมอร์ฟี่แม็กซิแมงที่พร้อมนะครับผมก็ถือว่ายังดูดีในระดับหนึ่งเลยนะเกมรุกของทาง นิวคาสเซิลนะส่วนทางคริสตัลพาเลซนะผมก็ถือว่าพร้อมแทบจะ 100% นะผมมีแค่กองหลังที่ขาดไปตัวเดียวแต่ก็จะมีจอร์แดนไอยิว วิลฟรีดซาฮาที่พร้อมนะครับผมก็ยังถือว่าดูดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผมแต่วันนี้ผมมองว่านิวคาสเซิลในบ้านยังไงก็ต้องดูแข็งแกร่งกว่าจริงๆนะครับผมและในบ้านเขาไม่แพ้ใครมาแล้ว5นัด6นัดติดนะครับผมเลยมองว่านัดเนี้ยนิวคาสเซิลก็คว้าชัยไปอีกได้เหมือนเดิมนะครับผมนัดนี้จิ้มไปได้เลยครับผมว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดคว้าชัยไปแน่นอนนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายที่ผมจัดให้นะผมเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้และต้อนรับการมาเยือนของไบรตันนะผมแมนซีนะผมฟอร์ม5นัดหลังสุดก็ชนะไป2เสมอ2แพ้ไป1แล้วก็แพ้ให้กับลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับผมส่วนทางไบรตันฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้ไป2นะครับ Head to Head ที่เคยเจอกันก็เป็นแมนซิตี้กดไบรตันไปถึง4-1นะครับนัดล่าสุดก็อย่างที่ผมบอกนะผมเพิ่งแพ้มานะผมแพ้คาบ้านเหมือนกันนะครับผมที่เจอลิเวอร์พูลในเอติฮัดนั่นเองนะครับผมก่อนหน้านั้นก็เสมอลิเวอร์พูลนะผมชนะแอตมาดริด เสมอสปอร์ติ้งนะผมแล้วก็ชนะแมนยู 4-1 นะครับส่วนทางไบรตันนัดล่าสุดก็ทำเซอร์ไพรส์ชนะสเปอร์ไปได้ 1-0 ชนะอาร์เซนอล 2-1 ก็คือทีมจากลอนดอนโดนหมดนะครับผมไปเยือนนิวคาสเซิลแพ้ 2-1 นะผมแล้วไปเยือนแมนยูแพ้ 2-0 นะครับแมนซิตี้ตอนนี้ก็ต้องชนะเท่านั้นนะผมเพื่อกลับมาเป็นที่ 1 เหมือนเดิมนะครับผมถ้าแพ้หรือเสมอขึ้นมาก็ยังไม่ดีพอนะครับส่วนทางไบรตันก็อยู่กลางตารางก็ชิวๆอยู่แล้วนะครับฟอร์มในบ้านของแมนซิตี้15 นัดชนะไป 11 นะผมเสมอ 2 แพ้แค่ 2 นะก็ถือว่าดูดีมากๆนะครับมาดูความพร้อมนักเตะนิดนึงนะผมก็จะไม่มีกุนโดกันเดบอยนะผมโคพาเมอร์นะกองหลังคายวอลเกอร์ก็ขาดเยอะเลยนะครับผมก็แน่นอนนะผมก็จะอาจจะเป็นริยาดมาเลสวันนี้ได้ลงครับริยาดมาเลสโฟเดนกิลลิตนะครับผมกองกลางก็เป็น เฟร์นันโดนะครับผมแล้วก็ โรดี้แล้วก็ แบร์นาโดซิวาอาจจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับผมส่วนกองหลังก็เจ้ากันเซโลนะครับผมลาป็อกชีเจนโกแล้วก็ลูเบนดีอาร์ที่อาจจะมาเรียกความพร้อมในนัดนี้นะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่าแมนซิตี้2ลูกไม่น่ายากนะผมรอลุ้นลูก3ตอนนี้นัดนี้ต้องเรียกความมั่นใจอย่างแน่นอนนะผมนัดนี้จิ้มไปได้เลยครับผมแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าชัยไปได้แน่นอนนะครับวันนี้ผมก็จัดให้แล้วนะครับผม3ตัวนะแต่อย่าลืมนะผมใครอยากเข้ากลุ่มกับผมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะผมวันนี้ที่ผมให้ไปก็คือแมนซิตี้นะครับผมนิวคาสเซิลแล้วก็สูงเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมก็อย่าลืมกดคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมกดหัวใจกันด้วยนะ